วัสดีทุกคน คุณเคยเชื่อไหมว่าแค่เปลี่ยนอาหารที่กินทุกวัน คุณก็สามารถบอกลาความเหนื่อยล้า ปวดข้อ และวันที่อารมณ์ไม่ดีได้ ในชีวิตที่วุ่นวายของกรุงเทพ หรือแม้แต่ในจังหวัดที่เงียบสงบ การดูแลสุขภาพบางครั้งก็เหมือนหลงทางอยู่ในป่า คุณเคยตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกอ่อนเพลีย ปวดข้อ หรือหงุดหงิดโดยไม่รู้สาเหตุไหม หรือบางทีคุณกินอาหารเพื่อสุขภาพที่เต็มไปด้วยผัก แต่กลับรู้สึกท้องอืด ไม่สบายตัว เราลองกินผักเยอะๆ ดื่มน้ำผลไม้ปั่น หรือแม้แต่กินอาหารเสริม แต่ทำไมปัญหาสุขภาพ เช่น ปวดท้องเหนื่อยล้า หรือความรู้สึกหดหู่ ยังไม่หายไป
วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจวิธีการกินที่แปลก แต่ได้ผลลัพธ์น่าทึ่งเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น มันไม่ใช่การกินผักผลไม้เยอะๆ อย่างที่เราเคยได้ยิน แต่เป็นวิธีที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับสุขภาพไปเลย ที่สำคัญ วิธีนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีจากหนังสือตะวันตก แต่เราจะเล่าผ่านมุมมองที่เหมาะกับวิถีชีวิตของคนไทย จากอาหารที่หาได้ง่ายในตลาดสด ไปจนถึงเคล็ดลับการดูแลสุขภาพแบบดั้งเดิม คุณพร้อมจะเปิดใจรับสิ่งใหม่หรือยัง ถ้าพร้อมไปเริ่มกันเลย คุณมีปัญหาสุขภาพอะไรที่ยังแก้ไม่ได้ แชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ
อาหารคาร์นิวอร์คืออะไร คุณเคยจินตนาการไหมว่าแค่วันหนึ่งคุณกินแต่เนื้อสัตว์ แล้วยังรู้สึกแข็งแรง เต็มไปด้วยพลัง และไม่มีอาการปวดเมื่อยหรือท้องอืด ฟังดูเหมือนเรื่องแปลก แต่นี่คืออาหารคาร์นิวอร์ เคล็ดลับสุขภาพที่ทำให้หลายคนทึ่ง คาร์นิวอร์ หรือที่เรียกว่า อาหารเนื้อล้วน คือการกินเฉพาะผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เช่น เนื้อวัว หมู ไก่ ปลา ไข่ และบางครั้งรวมถึงไขมันสัตว์ ไม่มีผัก ผลไม้ ข้าว หรือก๋วยเตี๋ยว มีแค่เนื้อสัตว์สดใหม่ และสิ่งที่มาจากสัตว์ล้วนๆ
ถ้าคุณเคยนั่งข้างเตาถ่านในร้านข้างทางในไทย ลิ้มรสหมูย่างหอมๆ หรือไก่ย่างกรอบๆ คุณก็ใกล้เคียงกับจิตวิญญาณของคาร์นิวอร์แล้ว ในประเทศไทย เรารักอาหารย่างที่เข้มข้น มักกินคู่กับมันหมูกรอบหรือน้ำจิ้มรสแซ่บ อาหารคาร์นิวอร์คือการกลับไปสู่ความเรียบง่ายนั้น แค่เลือกเนื้อสดจากตลาดย่างต้มหรือนึ่ง แล้วสนุกกับมันโดยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องสมดุลด้วยผักหรือแป้ง
แต่ทำไมต้องตัดผักออก เราไม่ได้ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าผักดีต่อสุขภาพหรอ จริงๆ แล้ว งานวิจัยและเรื่องราวจากชีวิตจริงแสดงให้เห็นว่าผัก แม้จะมีประโยชน์ แต่บางครั้งก็ทำให้ร่างกายมีปัญหา เช่น บางคนท้องอืด ปวดท้อง หรือแม้แต่ปวดข้อหลังกินผักที่มีไฟเบอร์สูง หรือสารพิษตามธรรมชาติ เช่น ออกซาเลต ที่พบในผักโขมหรือหัวบีท อาหารคาร์นิวอร์กำจัดตัวก่อกวนเหล่านี้ออกไป เพื่อให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารจากเนื้อสัตว์ สิ่งที่บรรพบุรุษของเรากินมานานนับล้านปี เพื่อพัฒนาสมองและร่างกายที่แข็งแรง
ในประเทศไทย ตั้งแต่สมัยโบราณ ชาวอีสานหรือภาคเหนือคุ้นเคยกับการกินเนื้อสัตว์พร้อมมัน เช่น หมูย่างกรอบหรือปลาย่างจากแม่น้ำโขง เพื่อให้มีแรงทำงานในไร่นา อาหารเหล่านี้ไม่เพียงอร่อย แต่ยังให้พลังงานที่ยั่งยืน อาหารคาร์นิวอร์ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แต่เหมือนการเชื่อมโยงกับรากเหง้า กินสิ่งที่เป็นธรรมชาติ หาง่าย และเหมาะกับร่างกาย ลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณกินหมูย่างร้อนๆ ความรู้สึกพอใจนั้นเป็นอย่างไร นั่นคือจิตวิญญาณของคาร์นิวอร์เรียบง่าย อร่อย และเต็มไปด้วยพลังชีวิต คุณรู้สึกว่าน่าสนใจไหม อาหารย่างที่คุณชอบที่สุดคืออะไร หมูย่าง ไก่ย่าง หรือปลาย่าง แชร์ในคอมเมนต์เลยนะ
ทำไมอาหารคาร์นิวอร์ถึงได้ผล ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคาร์นิวอร์คืออะไร แต่สิ่งที่ทำให้มันเป็นอาวุธลับ ช่วยให้คนนับพันทั่วโลก และอาจรวมถึงคุณมีสุขภาพดีขึ้นคืออะไร ความลับอยู่ที่การทำความสะอาดร่างกาย เพิ่มพลังงาน และทำให้จิตใจแจ่มใส มาดู4เหตุผลหลักกันเลย ข้อแรก ลดการอักเสบศัตรูของสุขภาพ การอักเสบเรื้อรังเป็นสาเหตุของปัญหามากมาย ปวดข้อเหนื่อยล้า ผิวหมองคล้ำ และแม้แต่ภาวะซึมเศร้า ผักหลายชนิด แม้จะถูกยกย่องว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ด แต่มีสารพิษตามธรรมชาติ เช่น ออกซาเลตในผักโขม หรือเลคตินในถั่ว สารเหล่านี้อาจกระตุ้นการอักเสบในบางคน โดยเฉพาะถ้าคุณกินทุกวัน เมื่อเปลี่ยนมาเป็นคาร์นิวอร์ คุณกำจัดตัวก่อกวนเหล่านี้ออกไป ผลลัพธ์ ร่างกายรู้สึกเบาสบาย ข้อต่อไม่ปวด ผิวสว่างขึ้น และอารมณ์ดีขึ้น
ตัวอย่างเช่น คุณสมชาย คนขับรถตุ๊กตุ๊กในเชียงใหม่ เคยปวดข้อจนขับรถแทบไม่ได้ทุกวัน เขาลองกินแค่เนื้อสัตว์ย่างและปลาเป็นเวลา1 เดือน และสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น ไม่เพียงแต่หายปวดข้อ เขายังเต็มไปด้วยพลังขับรถพานักท่องเที่ยวทั่วเมือง เรื่องราวของคุณสมชายแสดงให้เห็นว่า บางครั้งการตัดสิ่งที่คิดว่าดีออก อาจเป็นกุญแจสู่การฟื้นฟูร่างกาย
ข้อ 2 คีโตซิส สถานะเผาผลาญไขมันมหัศจรรย์ เมื่อคุณหยุดกินแป้งและผัก ร่างกายเข้าสู่สถานะคีโตซิส ซึ่งมันเผาผลาญไขมันเพื่อสร้างพลังงานแทนน้ำตาล สิ่งนี้ไม่เพียงช่วยลดน้ำหนัก แต่ยังลดการอักเสบและพัฒนาสมอง คุณเคยรู้สึกมึนงง หรือขาดสมาธิทั้งที่หลับเพียงพอไหม นั่นอาจเป็นเพราะน้ำตาลในเลือดผันผวนจากการกินข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวมากเกินไป ด้วยคาร์นิวอร์ คุณจะรู้สึกสมองปลอดโปร่ง พลังงานคงที่ตั้งแต่เช้าถึงเย็น
ในประเทศไทย หลายคนคุ้นเคยกับการกินข้าวเหนียวหรือก๋วยเตี๋ยว ซึ่งทำให้รู้สึกง่วงหลังมื้ออาหาร การเปลี่ยนมาทานคาร์นิวอร์เหมือนกดสวิตช์พลังงานให้ร่างกาย ลองนึกภาพคุณกินปลาย่างหอมๆ รู้สึกอิ่มนานและตื่นตัวทั้งวัน นั่นคือพลังของคีโตซิส
ข้อ 3 ปรับปรุงสุขภาพลำไส้ เราเคยได้ยินว่าไฟเบอร์เป็นเพื่อนรักของกระเพาะอาหาร แต่งานวิจัยที่น่าตกใจแสดงให้เห็นว่าอาหารที่ไม่มีไฟเบอร์สามารถลดอาการท้องอืดและท้องผูกได้ในหลายคน ทำไม เพราะเนื้อสัตว์ถูกย่อยเกือบทั้งหมด ไม่ทิ้งขยะในลำไส้เหมือนไฟเบอร์ สิ่งนี้ช่วยให้คุณบอกลาอาการปวดท้อง ท้องอืด หรือการวิ่งเข้าห้องน้ำฉุกเฉิน
ในประเทศไทย หลายคนกินข้าวเหนียว ก๋วยเตี๋ยว หรือผักที่มีแป้งสูง ซึ่งทำให้ย่อยยาก การเปลี่ยนมาเป็นคาร์นิวอร์เหมือนทำความสะอาดลำไส้ให้มันทำงานได้ราบรื่นขึ้น เพื่อนของเราคนหนึ่งในกรุงเทพเล่าว่าหลังกินแค่เนื้อสัตว์2 สัปดาห์ เธอไม่รู้สึกท้องอืดหลังมื้ออาหารอีกเลย เหมือนท้องของเธอเป็นอิสระ
ข้อ 4 ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น การอยู่ในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ ใครมีเวลานับแคลอรี่ ทำสลัดยุ่งยาก หรืออ่านฉลากอาหาร คาร์นิวอร์อบความเรียบง่าย แค่ชิ้นเนื้อสัตว์ย่าง เกลือเล็กน้อย ก็เสร็จแล้ว ปรัชญาน้อยแต่มาก น้อยแต่มีคุณภาพ ของคนไทยเหมาะกับวิธีการกินนี้มาก มันไม่เพียงช่วยให้คุณแข็งแรง แต่ยังประหยัดเวลาให้คุณมีเวลามากขึ้นสำหรับงานครอบครัว หรือแม้แต่ไปวัดขอพร
ลองนึกภาพคุณไปตลาด เลือกเนื้อหมูสามชั้นสดสดย่างกับน้ำปลาไทย แล้วสนุกกับมัน อร่อยสุขภาพดีและเป็นสไตล์ไทยแท้ คุณรู้สึกตื่นเต้นเมื่อนึกถึงสิ่งนี้ไหม คุณเคยรู้สึกท้องอืดหรือเหนื่อยล้าแม้กินเพื่อสุขภาพ แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์เพื่อหาทางแก้ไขด้วยกันนะ เริ่มต้นอาหารคาร์นิวอร์อย่างไร คุณรู้สึกว่าคาร์นิวอร์น่าสนใจแล้วใช่ไหม แต่จะเริ่มยังไงโดยไม่สับสนหรือกังวล ไม่ต้องกลัว เราจะแนะนำคุณทีละขั้นตอนอย่างง่ายๆ ออกแบบมาเพื่อวิถีชีวิตในประเทศไทย ขั้นตอนเหล่านี้ง่ายเหมือนไปซื้อหมูย่างที่ตลาด
ขั้นตอนที่ 1 เลือกวัตถุดิบสดใหม่จากตลาด ไปที่ตลาดใกล้บ้าน ที่ที่คุณจะพบเนื้อวัว หมูไก่ หรือปลาสดๆในประเทศไทย เรามีโชคดีที่มีอาหารอย่างหมูย่าง ไก่ย่าง หรือปลาย่างจากแม่น้ำโขง ทั้งหมดเหมาะสำหรับคาร์นิวอร์ เลือกส่วนที่มีไขมันตามธรรมชาติ เช่น หมูสามชั้น ต้นขาไก่ หรือปลาที่มีไขมัน เพราะไขมันช่วยให้คุณอิ่มนานและให้พลังงาน หลีกเลี่ยงเนื้อที่ไม่มีไขมันเลย เพราะอาจทำให้คุณหิวเร็วและขาดพลัง ตัวอย่างเช่น คุณสามารถเลือกเนื้อหมูจากตลาดจตุจักรในกรุงเทพ หรือปลาสดจากตลาดในเชียงราย ถ้าคุณชอบเครื่องใน ตับหรือไส้หมูก็เป็นตัวเลือกที่อุดมด้วยสารอาหาร
ขั้นตอนที่ 2 ค่อยๆ ตัดพืชออก อย่ารีบตัดผักทั้งหมดทันที ร่างกายต้องการเวลาในการปรับตัว ในช่วง 2-4 สัปดาห์แรก ค่อยๆ ลดแป้ง ข้าวเหนียว ก๋วยเตี๋ยว ข้าวเหนียว ผัก และผลไม้ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมักกินข้าวเหนียวกับไก่ย่าง ให้ตัดข้าวเหนียวออกและไว้แค่ไก่ ถ้าชอบต้มยำ ให้กินแค่เนื้อสัตว์และตัดผัก เห็ดออก สัปดาห์แรกอาจรู้สึกยาก แต่ถึงสัปดาห์ที่ 2 คุณจะรู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้น
ขั้นตอนที่ 3 ปรุงอย่างง่าย สไตล์ไทย การย่างต้ม หรือนึ่งเป็นวิธีปรุงที่เหมาะสำหรับคาร์นิวอร์ ลองทำหมูย่างสไตล์อีสาน ใช้แค่เนื้อ เกลือ และถ่านร้อน หรือต้มปลากับน้ำปลาไทย อร่อยและถูกต้องตามคาร์นิวอร์ หลีกเลี่ยงน้ำมันพืช เช่น น้ำมันถั่วเหลือง เพราะอาจทำให้เกิดการอักเสบ ถ้าต้องการรสชาติ ใช้มันหมู มันไก่ หรือน้ำปลาแท้ สิ่งที่ทุกครัวไทยมี เคล็ดลับเล็กๆ ถ้าคุณคิดถึงรสเผ็ด ลองใส่พริกแห้งในเนื้อสัตว์ย่าง แต่ระวังอย่าใช้เครื่องปรุงที่มีน้ำตาลมากเกินไป
ขั้นตอนที่ 4 ดื่มน้ำให้เพียงพอและเติมเกลือ เมื่อกินคาร์นิวอร์ ร่างกายจะขับน้ำและเกลือออกมากขึ้น เพราะไม่เก็บน้ำจากแป้ง ดื่มน้ำวันละ 2-3 ลิตร และเติมเกลือลงในอาหารในประเทศไทย น้ำปลาหรือเกลือทะเลเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยหรือเวียนหัว ลองผสมน้ำ1แก้วกับเกลือ 1/4 ช้อนชาเพื่อเติมอิเล็กโทรไลต์ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้คุณมีพลัง
ขั้นตอนที่ 5 ติดตามร่างกายและอดทน หลังจาก 4-8 สัปดาห์ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจน พลังงานคงที่ท้องอืดน้อยลง นอนหลับดีขึ้น และอารมณ์ดีขึ้น บางคนยังรู้สึกว่าผิวสว่างขึ้นหรือน้ำหนักลด จดบันทึกความรู้สึกแต่ละสัปดาห์เพื่อเปรียบเทียบ ถ้าคุณมีโรคประจำตัว เช่น เบาหวานหรือความดันโลหิตสูง ปรึกษาแพทย์ก่อนลอง
จุดตรวจสอบสัปดาห์ 1-2 คุณรู้สึกท้องอืดหรือปวดท้องน้อยลงไหม สัปดาห์ 3-4 พลังงานคงที่ขึ้น ไม่อ่อนเพลียไหม สัปดาห์ 5-8 อาการปวดข้อเหนื่อยล้าหรืออารมณ์ดีขึ้นไหม
เคล็ดลับสไตล์ไทย ลองทำปลาย่างเกลือ อาหารดั้งเดิมของภาคเหนือไทย ใช้แค่ปลาสด เกลือทะเล และใบตอง คุณก็ได้มื้ออาหารคาร์นิวอร์ที่อร่อยสุดยอด ถ้าต้องการประหยัดเวลา ร้านหมูย่างในกรุงเทพ หลายแห่งขายเนื้อสัตว์ย่างไร้เครื่องปรุง เหมาะสำหรับการเริ่มต้น คุณจะลองอาหารเนื้อสัตว์อะไรเป็นอย่างแรกเพื่อเข้าสู่โลกคาร์นิวอร์ หมูย่าง ปลาย่าง หรืออย่างอื่น คอมเมนต์เลยเพื่อให้เราเชียร์คุณ
สิ่งที่ต้องระวังและแนวคิดที่เกี่ยวข้อง ก่อนที่คุณจะตื่นเต้นและเริ่มคาร์นิวอร์ มีบางสิ่งที่ต้องระวังเพื่อให้แน่ใจว่าคุณทำถูกต้องและได้ผลลัพธ์สูงสุด ไม่ต้องกังวล เราจะอธิบายทุกอย่างชัดเจนเหมือนตอนคุณเลือกเนื้อสดที่ตลาด
ข้อควรระวัง 1 เติมอิเล็กโทรไลต์เพื่อป้องกันความเหนื่อยล้า อย่างที่บอก คาร์นิวอร์ทำให้ร่างกายขับน้ำและเกลือมากขึ้น เพื่อป้องกันอาการเวียนหัว ตะคริว หรืออ่อนเพลีย ดื่มน้ำวันละ 2-3 ลิตร และเติมเกลือในอาหารในประเทศไทย น้ำปลาหรือเกลือทะเลเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม ถ้ารู้สึกขาดพลัง ลองผสมน้ำ1แก้วกับเกลือ1/4ช้อนชา หรือกินไขมันสัตว์เพิ่ม นี่คือยาธรรมชาติที่ทำให้คุณกระปรี้กระเปร่า ข้อควรระวัง 2 หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์แปรรูป ไส้กรอกแฮม หรือเบคอนในซูเปอร์มาร์เก็ตมักมีน้ำตาล สารเติมแต่ง หรือแป้ง สิ่งที่ไม่เหมาะกับคาร์นิวอร์ เลือกเนื้อสดจากตลาด หรือร้านขายเนื้อในท้องถิ่นในประเทศไทย คุณหาเนื้อวัว หมู หรือปลาสดได้ง่ายทุกมุมถนน คุณภาพดีนำมาซึ่งผลลัพธ์ดี
ข้อควรระวัง 3 ฟังร่างกายของคุณ คาร์นิวอร์ได้ผลดีกับหลายคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เหมาะ 100% บางคนอาจต้องเพิ่มผลไม้หรือผักหลังจากไม่กี่เดือนเพื่อสมดุลฮอร์โมนหรือพลังงาน ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยล้าผิดปกติ ลองเพิ่มผลไม้ เช่น กล้วยของโปรดของคนไทย และสังเกตการตอบสนอง สิ่งสำคัญคือฟังร่างกาย มันจะบอกคุณว่าอะไรถูกต้อง ข้อควรระวัง 4 เชื่อมโยงกับแพทย์แผนไทย ในแพทย์แผนไทย คนโบราณเน้นความสมดุลในร่างกาย พวกเขาเชื่อว่าอาหารต้องเข้ากับร่างกายของแต่ละคน คาร์นิวอร์สามารถมองเป็นวิธีชำระล้างร่างกาย กำจัดอาหารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ คล้ายกับที่คนไทยใช้สมุนไพรทำความสะอาดลำไส้ ถ้าต้องการผสมผสาน ลองดื่มน้ำขิง เครื่องดื่มดั้งเดิมของไทย เพื่อช่วยย่อยในช่วงแรก
แนวคิดที่เกี่ยวข้อง คีโตซิส สถานะที่ร่างกายเผาผลาญไขมันเพื่อสร้างพลังงาน ช่วยลดการอักเสบ เพิ่มความแจ่มใส และปรับปรุงอารมณ์ นี่คือความลับของความตื่นตัวในคาร์นิวอร์ ความเชื่อมโยงระหว่างลำไส้และสมอง ลำไส้และสมองเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด เมื่อลำไส้แข็งแรง ท้องอืดน้อยลง ไม่ปวดท้อง อารมณ์ของคุณก็ดีขึ้น คาร์นิวอร์ช่วยให้ลำไส้พักผ่อน โดยกำจัดไฟเบอร์และสารพิษจากพืช การอักเสบเรื้อรัง สาเหตุหลักของอาการปวดข้อเหนื่อยล้า และซึมเศร้า คาร์นิวอร์ลดการอักเสบโดยกำจัดอาหารที่กระตุ้น เช่น เลคติน ออกซาเลต หรือแป้ง
คำตอบสำหรับความกังวลทั่วไป ขาดไฟเบอร์อันตรายไหม งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าอาหารที่ไม่มีไฟเบอร์สามารถลดอาการท้องอืดและท้องผูกได้ เนื้อสัตว์ย่อยเกือบทั้งหมด คุณจึงไม่ต้องการไฟเบอร์เพื่อผัก เหมือนตอนกินผัก ขาดวิตามินซีล่ะ เนื้อสัตว์สด โดยเฉพาะเครื่องใน เช่น ตับมีวิตามินซีเพียงพอ เมื่อคุณไม่กินแป้ง ความต้องการวิตามินซีของร่างกายก็ลดลง จึงไม่ต้องกังวลเรื่องขาดแคลนอันตรายในระยะยาวไหม หลายคนกินคาร์นิวอร์มาหลายปีและยังแข็งแรง แต่คุณควรติดตามร่างกายและปรึกษาแพทย์ถ้าจำเป็น
มุมมองสไตล์ไทย ปรัชญา น้อยแต่มาก เตือนเราว่าสุขภาพไม่ต้องซับซ้อน ชิ้นเนื้อสด เกลือเล็กน้อย และความอดทนสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ลองนึกถึงชาวนาไทยสมัยก่อน พวกเขากินเนื้อสัตว์และไขมันเพื่อให้มีพลัง คาร์นิวอร์คือวิธีสมัยใหม่ที่ยกย่องวิถีชีวิตนั้น คุณกังวลอะไรที่สุดเมื่อนึกถึงการกินผักน้อยลง หรือกินแค่เนื้อสัตว์ แชร์ในคอมเมนต์เพื่อให้เราช่วยตอบและสนับสนุนคุณนะ
เราเพิ่งเดินทางสำรวจสุขภาพที่น่าตื่นเต้นกับอาหารคาร์นิวอร์ด้วยกัน จากการรู้ว่าแค่กินเนื้อสัตว์สด คุณสามารถบอกลาอาการท้องอืด ปวดข้อหรือวันที่รู้สึกอ่อนล้า ไปจนถึงวิธีเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยอาหารอย่างหมูย่างหรือปลาย่างที่หาได้จากตลาดใกล้บ้าน ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าสุขภาพไม่จำเป็นต้องซับซ้อน สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดของคาร์นิวอร์คือความเรียบง่าย คุณไม่ต้องนับแคลอรี่ ไม่ต้องทำสลัดยุ่งยาก แค่ฟังร่างกายและเลือกสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่สุด
ลองนึกถึงปรัชญาการใช้ชีวิต น้อยแต่มากของคนไทย น้อยแต่มีคุณภาพ ชิ้นเนื้อสัตว์ย่างหอมๆ เกลือทะเลเล็กน้อย และความอดทนเพียงไม่กี่สัปดาห์อาจเปิดประตูสู่ตัวคุณที่แข็งแรงกว่าเดิม ในประเทศไทย เราคุ้นเคยกับอาหารเข้มข้นอย่างหมูย่างหรือไก่ย่าง คาร์นิวอร์ไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่ แต่เป็นการกลับไปสู่รากเหง้า ที่บรรพบุรุษของเรากินอาหารที่ทำให้พวกเขามีพลังทำงานในไร่นาหรือผ่านวันอันยาวนาน
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ ฟังเรื่องราวของพี่ใหม่ พนักงานออฟฟิศในกรุงเทพ พี่ใหม่เคยมีอาการท้องอืด ปวดข้อ และหงุดหงิด แม้ว่าจะลองทุกวิธีกินผักเยอะ ดื่มน้ำผลไม้ปั่น หรือใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แต่ทุกอย่างไม่ดีขึ้น วันหนึ่ง เธอได้ยินเกี่ยวกับคาร์นิวอร์จากเพื่อนในเชียงใหม่ เธอตัดสินใจลองกินแค่หมูย่าง ไก่ต้ม และปลาย่างเป็นเวลา2 สัปดาห์ ผลลัพธ์ เธอนอนหลับดีขึ้น ท้องเบา และครั้งแรกในรอบหลายปี เธอยิ้มกว้างขณะคุยกับเพื่อนร่วมงาน พี่ใหม่บอกว่า ฉันไม่เคยคิดว่าการกินง่ายๆ จะช่วยให้ฉันค้นพบตัวเองได้แบบนี้ เรื่องราวของพี่ใหม่เตือนเราว่าบางครั้งคำตอบสำหรับสุขภาพไม่ได้อยู่ที่สิ่งซับซ้อน แต่อยู่ที่สิ่งใกล้ตัว เช่น ชิ้นหมูย่างบนโต๊ะอาหาร
ถึงตาคุณแล้ว ทำไมไม่ลองคาร์นิวอร์สักหนึ่งสัปดาห์ แค่เลือกเนื้อสัตว์สด ย่างหรือต้ม แล้วดูว่าร่างกายตอบสนองอย่างไร คุณอาจแปลกใจเมื่อเห็นพลังงานเต็มเปี่ยม อารมณ์ดีขึ้น และไม่มีอาการท้องอืดอีก ถ้าคุณกังวลเรื่องขาดผักหรือวิตามิน จำไว้ว่าเนื้อสัตว์สดให้สารอาหารเพียงพอ และร่างกายของคุณฉลาดกว่าที่คุณคิด สิ่งสำคัญคือเริ่มช้าๆ และฟังร่างกาย
เราอยากได้ยินเรื่องราวของคุณ คุณพร้อมลองคาร์นิวอร์หรือยัง หรือมีอาหารเนื้อสัตว์ที่ชอบอยากแชร์ คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณเห็นวิดีโอนี้มีประโยชน์ แชร์ให้เพื่อนได้รู้และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพต่อไป มาร่วมกันสร้างชุมชนที่แข็งแรงขึ้น เริ่มจากเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่มีความหมาย คุณจะลองอาหารเนื้อสัตว์อะไรเป็นอย่างแรก เพื่อเริ่มต้นการเดินทางคาร์นิวอร์ คอมเมนต์เลยเพื่อให้เราเชียร์คุณ สุขภาพดีเริ่มต้นจากจานอาหาร เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับเราวันนี้ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดี